สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ ช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามสิบแล้วนะครับ อี พี ที่สามสิบแล้ว อี พี ศูนย์สามศูนย์แล้วนะครับ กับพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ ทุกองค์สองร้อยบาทนะครับทุกองค์สองร้อยบาท จัดส่งให้ท่านฟรีนะครับจัดส่งให้ท่านฟรี นะครับ สองร้อยบาททุกองค์นะครับสนใจนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปดนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปดนะครับเราจะพบกันทุกวันเสาร์เช้าวันเสาร์กับเช้าวันพุธนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่สามสิบนะครับ นะครับท่านที่ชอบ ประดับพลอยเหล็กไหลนะครับ อี พี นี้ เต็มอิ่มเต็มที่กันเลยนะครับ สนใจก็ เช่าหาบูชากันได้นะครับ สำหรับพระลุงจ่าราคาเบาๆเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ พบกับองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จด้านหน้านะครับ ทาชาติปิดทองนะครับประดับพลอยนะครับ ประดับพลอย ประดับพลอยนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นว่าสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ แคล้วคลาด ป้องทรัพย์นะครับ ค้าขายร่ำรวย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 นะครับนะครับสนใจก็ ปิดขึ้นมาได้นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่ง นะครับอยู่ดีมีสุขนะครับด้านหลังประดับพลอยสวยงามนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับ เป็นสมเด็จ ประดับ พลอยนะครับด้านหน้านะครับนิดหน่อยนะครับ ทาชาติปิดทองนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับอยู่ดีมีสุขนะครับ สมเด็จ โตพรหมรังสีนะครับ แคล้วคลาด ป้องทรัพย์นะครับองค์นี้แคล้วคลาดป้องทรัพย์ ค้าขายร่ำรวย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 นะครับ องค์นี้สวยงามนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่หนึ่ง องค์ที่สามนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สาม นะครับเป็นสมเด็จ ปิดทองเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้จุใจแน่นะครับสำหรับท่านที่ชอบสะสมนะครับด้านหลังก็ อยู่ดีมีสุขนะครับ แคล้วคลาดป้องทรัพย์นะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่จะมาค้าขายนะครับ บูชาไปนะครับ ของ วังหน้านะครับสมเด็จวังหน้า สองร้อยบาททุกองค์นะครับ สนใจก็ ชาบูชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับ ท่านและครอบครัวนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สาม ต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับเช่นเดียวกันนะครับ แถวนี้ทั้งแถวนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ นะครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ สมเด็จ แคล้วคลาดป้องทรัพย์นะครับ องค์นี้สวยงามนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับท่านที่จะมาค้าขายนะครับบูชานะครับสะสมครับด้านหลังก็ ประดับ พลอยสวยงามนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับ ต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้า เช่นเดียวกันนะครับ สมเด็จ ปิดทองนะครับสวยงามนะครับ ด้านหลัง อยู่ดีมีสุขนะครับ แคล้วคลาดป้องทรัพย์นะครับค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะครับค้าขายรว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 ยนะครับค้าขายร่ำรวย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 นะครับ สนใจก็ ปิดเข้ามาได้นะครับ สำหรับแถวที่หนึ่งทั้งห้าองค์เนี่ยนะครับแถวที่หนึ่งอันนี้องค์ที่ห้านะครับเป็นสมเด็จ สวยงามนะครับ เก่าแกร่งนะครับสมเด็จวังหน้านะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ต่อไปแถวที่หนึ่งเอ้ยแถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จนะครับเนื้อสีแก้วสีแดงนะครับปิดทองนะครับปิดทองนะครับปิดทอง นะครับ ด้านหลังนะครับ ท่านสมเด็จพุทธจารย์นะครับโตนะครับท่านโตนะครับ ประดับพลอยนะครับประดับพลอย แถวที่สององค์ที่หนึ่งสีแดงนะครับ ต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับ เป็นออกสีส้มๆนะครับ ปิดทองนะครับองค์นี้นะครับ แถวที่สององค์ที่สองนะครับแถวที่สององค์ที่สองนะครับ แถวที่สององค์ที่สองนะครับ ด้านหลังก็เป็นท่าน พุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับ ประดับพลอยนะครับ แถวที่สององค์ที่สองนะครับ แถวที่สององค์ที่สามนะครับ อองค์นี้สีเหลืองเลยนะครับสีเหลืองสวยงามนะครับสีเหลือง แถวที่สององค์ที่สามนะครับแถวที่สององค์ที่สาม นะครับก็ด้านหลังก็ประดับพลอยนะครับประดับพลอย แถวที่สององค์ที่สามนะครับ แถวที่สององค์ที่สามนะครับ แถวที่สององค์ที่สี่นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับปิดทองสวยงามเลยนะครับ ปิดทองสวยงามเลยนะครับแถวที่สององค์ที่สี่นะครับ แถวที่สององค์ที่สี่นะครับ แถวที่สององค์ที่สี่นะครับด้านหลังก็ พุทธจารย์โตนะครับประดับพลอยนะครับ ชอบสะสมนะครับ ก็ สองร้อยบาททุกองค์นะครับสองร้อยบาททุกองค์จัดส่งให้ท่านฟรีนะครับ สองร้อยบาททุกองค์นะครับสำหรับสมเด็จวังหน้านะครับราคาเบาๆจากลุงจ่านะครับ พระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับต่อไปแถวที่สององค์ที่ห้านะครับ องค์นี้สีเขียวนะครับ นะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับด้านหลังก็ สมเด็จ นะครับสมเด็จพระจารย์โตนะครับ ประดับพลอยนะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับ นะครับน่าสะสมนะครับแถวนี้ทั้งแถวน่าสะสมนะครับห้าสีด้วยกันนะครับสนใจก็ปิดมาเลยนะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับองค์นี้ ต่อไปแถวที่สาม แถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลหลังเรียบนะครับ อ๋อโทษโทษนะองค์แถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับ สมเด็จเหล็กไหลนะครับ เป็นเหล็กดูดติดนะครับ แถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับด้านหลังนะครับ เป็นพระธาตุพนมนะครับหลังพระธาตุพนมนะครับหลังพระธาตุพนม นะครับแถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่สามองค์ที่สองนะครับ เป็นสมเด็จเหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับแถวที่สามองค์ที่สอง นะครับแถวที่สามองค์ที่สองนะครับ ด้านหลังก็ ธาตุพนมนะครับธาตุพนม นะครับ ธาตุพนมนะครับสนใจก็ปิดกันไปได้นะครับแถวที่สามองค์ที่สอง ต่อไปแถวที่สามองค์ที่สามนะครับเป็นสมเด็จ เหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับแต่องค์นี้ ปิดทองนะครับ ปิดทองสวยงามเลยนะครับ แถวที่สามองค์ที่สามนะครับปิดทองนะครับด้านหลังก็ธาตุพนมปิดทองสวยงามเลยนะครับองค์นี้ นะครับแถวที่สามองค์ที่สามนะครับ แถวที่สามองค์ที่สี่นะครับ นะครับเป็นสมเด็จ เหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่สามองค์ที่ สี่นะครับ ด้านหลังก็ธาตุพนมนะครับธาตุพนม แถวที่สามองค์ที่สี่นะครับสมเด็จ ด้านหลังธาตุพนมนะครับสมเด็จเหล็กไหลนะครับ ต่อไปแถวที่สามองค์ที่ห้านะครับก็เป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับปิดทองเช่นเดียวกันนะครับ สมเด็จเหล็กไหลปิดทองนะครับ สมเด็จเหล็กไหลปิดทองนะครับ ด้านหลังก็ปิดทองนะครับธาตุพนมปิดทองนะครับสวยงามนะครับน่าสะสมนะครับ ต่อไปแถวที่สี่องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลหลังเรียบนะครับ สมเด็จเหล็กไหลหลังเรียบนะครับองค์นี้นะครับปิดทองนะครับปิดทอง สมเด็จนะครับ หลังเรียบนะครับมีปิดทองนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่สี่องค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่สี่องค์ที่หนึ่ง แม่เหล็กดูดติดนะครับ ต่อไปแถวที่สี่องค์ที่สองนะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลหลังเรียบนะครับ ปลกโพนะครับองค์นี้ปลกโพนะครับ สมเด็จเหล็กไหลปลกโพนะครับองค์นี้นะครับหลังเรียบ นะครับหลังเรียบนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่สี่องค์ที่สามเป็นสมเด็จเหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ เป็นพิมพ์ไกเซอร์ปิดทองนะครับสวยงามเลยครับ พิมพ์ไกเซอร์นะครับ สมเด็จเหล็กไหลนะครับพิมพ์ไกเซอร์นะครับปิดทองนะครับ หลังเรียบนะครับตรงนี้หลังเรียบด้านหลังไม่ได้ปิดนะครับปิดด้านหน้านะครับทอง สองร้อยบาททุกองค์นะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับแถวที่สี่องค์ที่สามนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จเหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับไกเซอร์เช่นเดียวกันนะครับปิดทองนะครับสวยงามเลยนะครับ นะครับ แม่เหล็กดูดนะฮะแม่เหล็กดูดติดนะครับ ด้านหลังเรียบนะครับหลังเรียบนะครับแถวที่สี่องค์ที่สี่นะครับ แถวที่สี่องค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จหลังเรียบนะครับไกเซอร์นะครับพิมพ์ไกเซอร์นะครับ ต่อไปแถวที่ สี่องค์ที่ห้านะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลหลังเรียบเช่นเดียวกันนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ ไกเซอร์เช่นเดียวกันนะครับ โทษนะฮะดูดเศษ นะครับ องค์นี้ ทาชาติปิดทองนะครับสมเด็จไกเซอร์นะครับ หลังเรียบนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับเหล็กไหลนะครับสมเด็จเหล็กไหลนะครับ พิมพ์ไกเซอร์นะครับ หลังเรียบนะครับสวยงามนะครับสวยงาม ต่อไปแถวที่ห้า องค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับเป็น สมเด็จเหล็กไหลนะครับทรงเหมือนลูกลักบี้นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติด สนใจปิดเข้ามาได้นะครับสมเด็จนะครับประดับพลอยเหล็กไหล นะครับน่าสะสมนะครับทรงลักบี้นะครับ นะครับแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับสองร้อยบาททุกองค์ แถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่สองนะครับ เป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับ เป็นเหล็กไหลเรียวๆเหมือนลูกรักบี้นะครับแต่เรียวสวยงามนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สองนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สองนะครับแถวที่ห้าองค์ที่สอง นะครับแถวที่ห้าองค์ที่สองต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับ นะครับ ท่านโตนะครับ เป็น ไม่เหล็กดูดติดนะครับ เป็นสมเด็จ เหล็กไหลนะครับน่าบูชาน่าเก็บสะสมนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับ นะครับสวยงามนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับ ต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่สี่นะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับ ไม่เหล็กดูดติดนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ น่าน่าเก็บสะสมบูชาไว้นะครับแถวที่ห้าองค์ที่สี่นะครับ ต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับ เป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับเช่นเดียวกันนะครับองค์นี้ ล้อมด้วย รอยสีน้ำเงินสีแดงนะครับสมเด็จเหล็กไหลนะครับ รูปทรง เพียวเรียวงามนะครับน่าสะสมนะครับ น่าสะสมน่าบูชานะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้เลยครับ แถวที่ห้าทั้งแถวเลยนะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหล เรียวๆนะครับสไตล์ ลูกรักบี้นะครับสวยงามนะครับสมเด็จวังหน้านะครับราคาเบาๆสองร้อยบาททุกองค์นะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับแถวที่ห้าองค์ที่ห้าต่อไปแถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จ นะครับ นาคปกนะครับนาคปก แถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่หกองค์ที่หนึ่ง แถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่หกองค์ที่หนึ่ง แถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่หกองค์ที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่หกองค์ที่สองเป็น เช่นเดียวกันนะครับสมเด็จ นาคปลกนะครับนาคปลกสวยงามเลยนะครับ แถวที่หกองค์ที่หนึ่งเอาองค์ที่สองนะครับองค์นี้องค์ที่สองนะครับแถวที่หกองค์ที่สองนะครับ แถวที่หกองค์ที่สองนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หกองค์ที่สอง ต่อไปแถวที่หกองค์ที่สามนะครับเป็นสมเด็จพุทธซ้อนนะครับ นะครับสมเด็จพุทธซ้อนนะครับ สมเด็จพุทธซ้อนสวยงามเลยนะครับแถวที่หกองค์ที่สามนะครับแถวที่หกองค์ที่สาม แถวที่หกองค์ที่สามนะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่สี่นะครับ เป็นผู้ซ้อนอีกเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามนะครับ แถวที่หกองค์ที่สี่นะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่ห้านะครับ แถวที่หกองค์ที่ห้านะครับ ท่าน เป็นสมเด็จพระจารย์โตนะครับประดับพลอยนะครับ เนื้อเก่งๆเก่าๆเลยนะครับแถวที่หกองค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นสมเด็จพระจารย์โตนะครับปิดทองนะครับลงรักปิดทองนะครับนั่ง สามบาทนะครับนั่งบนบาทนะครับ แถวที่หก องค์ที่ ห้านะครับแถวที่หกองค์ที่ห้า สวยงามนะครับแถวที่หกองค์ที่ห้า ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ปิดทองนะครับปิดทองนะครับเป็นสมเด็จ ปิดทองนะครับด้านหลังนะครับ นะครับด้านหลังมีท่าน พระอาจารย์โตนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่สองนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สองนะครับ เป็นสมเด็จนะครับปิดทองเช่นเดียวกันนะครับสมเด็จปิดทอง ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ มีแผ่น สมเด็จพระจารย์โตนะครับ อันนี้ก็เหมือนม้าศึกนะครับเนี่ยม้าศึกนะครับมี ม้าศึกนะครับมีม้าศึก แถวที่เจ็ดองค์ที่สองนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จนะครับทาชาติปิดทองนะครับทาชาติปิดทอง นะครับ ด้านหลังเป็นพระธาตุพนมนะครับองค์นี้ด้านหลังเป็นพระธาตุพนมนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สามนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ปิดทองนะครับสมเด็จปิดทองนะครับ ด้านหลังเป็นคาถานะชินบัญชรนะครับคาถาชินบัญชรนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สี่นะครับ หลังเป็นคาถาชินบัญชรนะครับเป็น สมเด็จ เกศชัยโยนะครับพิมพ์เกศชัยโยนะครับปิดทองนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่ห้า นะครับเป็นสมเด็จปิดทองเช่นเดียวกันนะครับลงรักปิดทองนะครับเกศชัยโยนะครับ หลังก็คาถาชินบัญชรนะครับคาถาชินบัญชรนะครับ คาถาชินบัญชรนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จ นะครับ ลงรักทาชาติลงรักปิดทองนะครับสวยงามนะครับ แถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่แปดองค์ที่หนึ่ง ด้านหลังนะครับ เป็นท่านพุทธจารย์โตนะครับ แถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่แปดองค์ที่หนึ่ง นะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ ทาชาติลงรักปิดทองสวยงามเลยครับแถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ สมเด็จโตนะครับ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่สองนะครับแถวที่แปดองค์ที่สองเป็น สมเด็จพุทธซ้อนนะครับ ขาสิงห์นะครับฐานสิงห์นะครับ สมเด็จพุทธซ้อนฐานสิงห์นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นท่านสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับสวยงามนะครับสวยงาม ปิดทองนะครับ ปิดทองสวยงามเลยนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สอง ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่สามนะครับเช่นเดียวกันนะครับเป็นพุทธซ้อนนะครับ ทาชาติปิดทองสวยงามเลยนะครับ พุทธซ้อนนะครับ หลังนะครับท่านสมเด็จโตเช่นเดียวกันนะครับ นั่งอยู่หลังโต๊ะหมู่บูชานะครับนะครับ แถวแปดองค์สามนะครับแถวที่แปดองค์ที่สาม ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่สี่นะครับ เป็นพุทธซ้อนเช่นเดียวกันนะครับ ทาชาติปิดทองสวยงามนะครับทาชาติปิดทองสวยงาม แถวที่แปดองค์ที่สี่นะครับพุทธซ้อนนะครับด้านหลังก็ ท่านสมเด็จพระจารย์โตนะครับ สมเด็จโตของเรานะครับนะครับนั่งอยู่ หน้าโต๊ะหมู่บูชานะครับหน้า นั่ง สมาธิอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชานะครับปิดทองสวยงามนะครับแถวที่แปดองค์ที่สี่ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับแถวที่แปดองค์ที่ห้า เช่นเดียวกันนะครับเป็นพุทธซ้อนปิดทองนะครับองค์นี้ปิดทองนะครับ สมเด็จพุทธซ้อนปิดทองนะครับ ด้านหลังนะครับองค์นี้คมชัดมากคมชัดลึกเลยนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับ คมชัดลึกมากนะครับองค์นี้ปิดทองนะครับ ตัวพระด้านหน้าตัวพระ พุทธซ้อนก็นะครับหน้าตานะครับเห็นหมดนะครับ จมูกคิ้วตานะครับริมฝีปากนะครับ แถวแปดองค์ห้านะครับ ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จถักเชือกนะครับ เกศชัยโยนะครับเกศชัยโยนะครับแถวที่แปดเอ้ยแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งหลังเรียบนะครับ เชือกถักนะครับเก่าๆเลยนะครับแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่สองเช่นเดียวกันนะครับเป็นสมเด็จถักเชือก องค์เล็กนี่ฮะอันนี้องค์เล็กนะครับเกศชัยโยนะครับเกศชัยโยนะครับ พิมพ์เกศชัยโยนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่เก้าแล้วนะครับแถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับ สนใจนะครับทักนะครับช่องทางการติดต่อก็ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจก็ ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่เก้าองค์ที่สองต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับเป็นสมเด็จถักเชือกองค์ใหญ่นะครับองค์นี้ก็เกศชัยโยนะครับ นะครับองค์นี้องค์ใหญ่หน่อยนะครับ ด้านหลังหลังเรียบนะครับองค์นี้หลังเรียบนะครับ ถักเชือกนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สามแล้วนะครับสมเด็จเกศชัยโยนะครับ ต่อไปแถวที่ เก้า องค์ที่สี่นะครับแถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับแถวที่เก้าองค์ที่สี่ แถวที่เก้าองค์ที่สี่ก็เกศชัยโยนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับหลังเรียบอ่าหลังก้างปลานะครับหลังมีก้างปลานะครับองค์นี้นะครับ หลังมีก้างปลานะครับ แถวที่เก้า องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่ห้านะครับองค์สุดท้ายนะครับสำหรับ สมเด็จ พระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับ แถวที่เก้าองค์ที่ห้าแล้วนะครับ มาถึงองค์สุดท้ายแล้วนะครับ ด้านหลังมีก้างนะครับด้านหลังมีก้างปลานะครับ แถวที่เก้าองค์ที่ ห้านะครับ ปิดทองสวยงามนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับผมมีของฝากแปลกๆมาให้ท่านนะครับเป็นสมเด็จวังหน้านะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับ มีอยู่สององค์ด้วยกันนะครับองค์ละสามร้อยนะครับอันนี้องค์ละสามร้อยนะครับแถมนะครับ ไม่มีแถวนะครับเป็นพิเศษนะครับ สามร้อยบาทนะครับพิเศษหนึ่งนะครับสีเขียวนี่นะครับพิเศษหนึ่ง เบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้นะครับ องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่เลยด้านหลังเป็นเชือกถักมีตะกรุดด้วยนะครับมีตะกรุด สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่เลยนะครับสามร้อยบาทนะครับ เบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้นะครับ สามร้อยบาท นะครับต่อไปพิเศษสองนะครับพิเศษสองเบี้ยแก้พิเศษสองนะครับ เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ นางบนเบี้ยนะครับเบี้ยแก้นะครับ พิเศษสองสีแดงนะครับแดงเหลืองนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับสามร้อยนะครับ สององค์พิเศษนี้องค์ละสามร้อยนะครับ นะครับด้านหลังก็มีตะกรุดนะครับด้านหลังก็มีตะกรุด เป็นพิเศษนะครับเป็นพิเศษหนึ่งกับสองนะครับ พิเศษหนึ่งสีเขียวพิเศษสองสีแดงนี้นะครับ สนใจก็ อยากมีเก็บไว้บูชาก็เชิญนะครับ สำหรับ อี พี สามสิบนะครับก็คง หมดนะครับแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับพบกันใหม่ก็ อี พี สามสิบเอ็ด ก็วันพุธนะครับวันพุธสำหรับ อี พี สามสิบนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับช่องทางการติดต่อก็อย่านะเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด สำหรับ อี พี สามสิบนะฮะหรือ อี พี ศูนย์ สามศูนย์ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่วันพุธนะครับวันพุธสำหรับ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี สามสิบขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ